สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านมาแล้วจ้า มาแล้วโปรแกรมพบพ้อกับศิลปินชื่อดังและศิลปินที่ชื่นชอบในงาน Happy Food Music Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อยู่หม่องใดอยู่ณศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะ เมืองพบพ้อศิลปินยาวกันไปเลยจ้า ในงานมหกรรมอาหารอร่อยร้านดังสินค้าของใช้แฟชั่นมากมายในงานมหกรรมคอนเสิร์ตศิลปินดัง ชมฟรีทุกคืนค่ะทุกๆคน งานนี้ก็มีศิลปินมากหน้าหลายตามาทำการแสดงให้พบพ้อพี่ๆน้องๆ เวียงนฤมล ต่ายอรทัย หนูนายลพัฒน์ แอ้มชลธิชา
มื้อแรกมื้อ
เปิดแรกแหกหมานพบพ้อกับเวียงนฤมลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด พบพ้อกับ Miss Happy Food Contest นะคะ คนสวยๆงามๆ วันที่ ยี่สิบเก้า พบพ้อกับสาวเสียงดีหนิงปัทมานะคะ ส่วนวันที่ สามสิบ พบพ้อกับน้องฮิซามินะคะ อันนี้ก็สวยๆงามๆร้องเพลงเพราะคือกัน ส่วนวันที่หนึ่งพฤษภาคมพบพ้อกับพี่ต่ายอรทัยสาวเสียงดีนะคะ ดอกหญ้าในป่าปูน ส่วนวันที่สองพฤษภาคมพบพ้อกับหนูนายนรพัฒน์นะคะ วันที่สามพฤษภาคมพบพ้อกับสาวน้อยเสียงดี สาวเสียงมหัศจรรย์แอ้มชลธิชาจากชานุมานนั่นเองนะคะ ส่วนวันที่สี่พบพ้อกับพี่เต๋าภูศิลป์หนุ่มหล่อเสียงดีพบพ้อกันได้นะคะ ส่วนวันที่ห้าเนาะพบพ้อกับคัมภีร์วงวาไรตี้วสันนะคะอ่ามีศิลปินมากหน้าหลายตาอย่าลืมนะคะณศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี ในงาน Happy Food Music นะคะ ที่เพิ่นจัดให้กลับไปพบพ้อศิลปินที่ชื่นชอบ นักร้องเสียงดีที่ฉันอ่าที่ท่านคิดว่าใช่นะคะ กินอาหารไปฟังเพลงเพราะๆนะคะการขยับร่างกายไปนำนะคะด้วยความม่วนซื่นนะคะด้วยความสนุกสนาน happy happy นั่นเองนะคะก็เป็นโปรแกรมการโปรแกรมงานที่ยายนำมาฝากมื้อนี้เนาะถ้ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงปรับปรุง หรือเพิ่มเติมอีหยังเดี๋ยวยายจะนำข้อมูลมาฝากทุกๆคนนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีและติดตามคลิปต่อไปจ้า